สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราพบกันในสัปดาห์ที่ สามสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมมาสอนเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์และกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเกี่ยวกับความหมายของการสื่อสารนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมเบนยิมก่อนเรียนก่อนนะคะ ชื่อว่าโยโยโยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำท่าให้เด็กดูหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เด็กๆค่อยทำพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ ดูคุณครูก่อนนะคะ โยโยโย สระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ ได้ไหมคะเด็กๆคะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆทำพร้อมคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ ได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันนะคะ ชื่อว่าก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว เด็กๆจำได้ไหมคะ ทีนี้นะคะ คุณครูมีท่าทางประกอบให้เด็กๆได้ดูนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว ได้ไหมคะเด็กๆคะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาทำพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เอามือขึ้นมาเลยค่ะ เรามาทำท่าทางพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว ได้นะคะเด็กๆคะ ปรบมือคนเก่งหน่อยค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ อันนี้นะคะเขาก็เรียกว่าการสื่อสารนะคะ โดยใช้ภาษาท่าทางในการสื่อสารนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับความหมายของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารหมายถึงการส่งข้อมูลต่างๆด้วยวิธีการหลากหลายไปยังผู้รับ และรูปแบบการสื่อสารแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะเด็กๆ รูปแบบที่หนึ่งการสื่อสารทางเดียว เป็นการส่งข่าวสารหรือการสื่อความหมายไปยังผู้รับทางเดียวนะคะ โดยผู้รับไม่สามารถตอบสนองไปได้นะคะ เช่น การฟังวิทยุ ฟังโทรทัศน์ หรือการส่งอีเมลค่ะ สอง การสื่อสารสองทาง หมายถึงการสื่อสารสื่อสารที่ผู้รับสามารถตอบสนองได้นะคะ ผู้รับนะคะสามารถตอบสนองได้ทันทีนะคะ หรืออาจจะสื่อสารต่อหน้ากันนะคะ หรือผู้รับอาจจะอยู่คนละที่กันก็ได้นะคะ แต่ก็สามารถตอบสนองกลับมาได้นะคะ นี่คือการสื่อความหมายสองทางนะคะ การสื่อความหมายสองทางนี้นะคะ สามารถผลัดกันรับผลัดกันส่งได้นะคะ ผลัดกันรับผลัดกันส่งในเวลาเดียวกันได้ค่ะ นี่คือการสื่อความหมายสองทางค่ะ เช่น การคุยโทรศัพท์ การประชุม การเรียนหนังสือค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การสื่อความหมายของการสื่อสารนะคะ นอกจากมนุษย์แล้วนะคะ ยังมีสัตว์ด้วยนะคะที่สามารถสื่อสารนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านเรานะคะ เขาสื่อสารกับเราด้วยวิธีไหนนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ และสัตว์เลี้ยงต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์ต่อสัตว์เขาแสดงการสื่อความหมายสื่อสารกันอย่างไรนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะ เรามาเรียนกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งของครูนี้นะคะ จะให้เด็กเล่นเกม การเดินและวิ่งนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอในการเล่นเกมเลยค่ะ
การฝึกเดินให้ใช้เทปกาวขนาด สอง นิ้ว ติดลงไปบนพื้น ยาวประมาณ ห้า เมตรเพื่อช่วยในการฝึกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฝึกเดินไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
เดินไปข้างหน้า ต่อส้นเท้าบนเส้น วางเท้าซ้ายทับลงบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาไปต่อกับปลายเท้าซ้าย โดยปลายเท้าจะต้องชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดินสลับเท้าไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินไปข้างหน้า เท้าขนานกับเส้นตรง เดินคร่อมเส้น ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า และพยายามอย่าให้เหยียบเส้นนะคะ เดินไปข้างหน้า ไขว้ขาข้ามเส้น เดินโดยก้าวเท้าขวาข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย จากนั้นก้าวเท้าซ้ายข้ามเส้นมาทางขวา โดยให้เท้าขนานกับเส้นแบบนี้ค่ะ
ฝึกเดินกันคล่องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกวิ่งกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ยืนตัวตรง โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ยกแขนตั้งฉากและกำมือหลวมๆ ยกขาขวาขึ้น งอเข่าทำมุม เก้าสิบ องศา ส่วนขาซ้ายที่อยู่ด้านหลังให้เหยียดตรง จากนั้นจึงวางปลายเท้าลง แล้ววางส้นเท้าตามค่ะ ในขณะวิ่งจะต้องแกว่งแขนขึ้นลง โดยไม่ล้ำเส้นกลางลำตัว ให้แขนที่แกว่งไปด้านหลัง อยู่ห่างจากสะโพกประมาณหนึ่งคืบ ส่วนแขนอีกข้างต้องแกว่งไปด้านหน้า ห้ามเกินระดับคาง แบบนี้นะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้กิจกรรมการฝึกเดินในการฝึกวิ่งได้ ยกตัวอย่างเช่น วิ่งตามเส้นวงกลม วนไปทางขวา และวิ่งตามเส้นวงกลม วนไปทางซ้ายค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งแบบผสมผสาน นั่นคือ วิ่งบนเส้นตรง วงกลม และเส้นซิกแซกค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆคะจากการดูคลิปวิดีโอ กลางแจ้ง การเดิน และการวิ่งไปนะคะ สนุกใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกปฏิบัติ ลองฝึกเล่นดูนะคะ ว่าสนุกแค่ไหนนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในวันพุธนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย